สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มีเมนูเด็ดนะครับ นี่จะเปิดให้ดู โอ้โห วันนี้มาทำก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ทำเองครับเพราะว่า สงกรานต์นะครับร้านปิดหมดเลยนะครับ นี่ วัตถุดิบ นี่นะครับ ถั่วงอกนะครับผักชีนะครับ ตั้งฉ่ายนะครับ หอมเจียวนะครับ ก็เนื้อสดนะครับ เนื้อเปื่อยครับ วิธีทำมันไม่ได้ยากนะครับแต่ว่ามันจะมานานตรงที่เรามา ตุ๋นเนื้อนะครับ ตุ๋นประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ เนื้อน่องลายนะครับ ยังไม่ได้หั่นนะครับ ยอด ทำกินเองครับ ช่วงเวลาร้านปิดนะครับ หยุดสงกรานต์นะครับช่วงนี้ ไม่ค่อยมีร้านไหนเปิดนะครับทำกินเองเลย เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง เดือดปุดๆโอ้โหเนี่ยลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นเอ็นนะครับ นี่ ใส่เครื่องตุ๋นนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใสเนาะ นี่นะครับ ดูชัดๆนะครับ โอ้เด้งดึงๆครับลูกชิ้นเอ็น เตี๋ยวเนื้อน้ำใสนะครับ อันนี้เส้นที่เราใช้จะเป็น เส้นเล็กนะครับ เส้นเล็ก คือเส้นเล็กกันแล้ว อึ๊บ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  นี่เส้นเล็ก เหนียวนุ่มพิเศษ เดี๋ยว ตุ๋นอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว มาดูครับว่า ลงในชามแล้วหน้าตาจะน่ากินแค่ไหนเนาะ นี่ครับมาดู ขั้นตอนการ ทำก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับ อันนี้เราใช้อุปกรณ์ของเราที่เรามีอยู่นะครับ ขอนุ่มๆเลยนะครับขอนุ่มๆเลยนะครับสุกหรือยังครับ
อืม ไฟเปลวไฟ
อืม
ผักนี่จะกินสดกินสุกก็ได้น่ะอันเนี้ยถั่วงอกอ่ะไม่มีผักเขียวหรอ
ต่อไป ไม่มี อ่าต่อด้วยถั่วงอกนะครับ
เปลวไฟมันลวก
ตามด้วย ตั้งเขาเรียกว่าตั้งฉ่ายใช่ไหม
อืม
ตามด้วยว่า กระเทียมเจียวนะครับ อ่า
ยำหมูนะ
ใช่นี่เนื้อเนื้อเนื้อเปื่อย
อืมชิ้นเบลเลย
โอ้ชิ้นใหญ่มาก เอางี้เลยเหรอเนื้อสดครับเนื้อสด
ต้องลวกด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ลวกนะ ที่จริงอ่ะเนื้อลวกในนี้
อ๋อต้องอย่างนี้นะครับ นี่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเนื้อ ไม่ใช่สิผู้เชี่ยวชาญทางด้านก๋วยเตี๋ยว
เรายัง
อ่าพอแล้ว
ระวังหกขนาด
มาโอ้โห เนื้อเด้งดึงๆ นี่ โห
ลูกชิ้นต้องเอาออก
ลูกชิ้นลูกเบ้อเร่อเลยลูกชิ้นเอ็น โอ้โห
คลุกคลิกคลุกคลิก
นี่ สวยงาม เราถ่ายอีกรอบนึงอ่ะ นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ ทำกินเองนะครับวันนี้ไม่มีร้านไหนเปิดนะครับวันสงกรานต์ครับผม เรียบร้อยนะครับขอตัวไปกินนะครับ